ไปแล้วนะ อ่ะ เริ่มครับ มาแล้วนะ
คืออย่างเพื่อนยังไม่มา
เอาเลยมันดี ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์แชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วใน EP สอง นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องตามติดชีวิตเด็กหอการเอาชีวิตรอดช่วงปลายเดือนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องแบบสำรวจเงินในกระเป๋าก่อนว่า เออ ปลายเดือนนี้
จะอยู่รอดยังไงนะคะ
เงินเหลือเท่าไหร่เออ เงินแบบในกระเป๋าเหลือกี่บาทเอ่ย จะได้แบบคำนวณถูกว่าต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง
หัวข้อที่สองนะคะ ของแห้งต้องพร้อมค่ะ เสบียงอาหารต้องเต็มค่ะ
ใช่ยังไงแบบช่วงต้นเดือนเราก็ต้องตุนไว้แล้วใช่ไหมปลายเดือนก็ต้องเหลือไว้ให้เราด้วยแหละ
สามค่ะ ลดละเลิกเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวค่ะ
ใช่ค่ะก็แบบเที่ยวกลางคืนเนาะเพื่อนๆก็แบบเออไปบ่อยช่วงปลายเดือนปลายเดือนก็แบบพักๆลงบ้าง
ตังค์ไม่พอแล้วค่ะ
ตังค์ไม่พอใช้ค่ะ
การห่อข้าวกลางวันนะคะ ช่วยคุณได้ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าใครแบบเออทำกับข้าวอยู่หอเนาะเวลาไปวิไลก็ห่อข้าวไปกินอยู่วิไลได้จะได้ช่วยประหยัดงบขึ้นมาบ้าง
ค้นตู้เย็นนะคะ create เมนูใหม่ค่ะ
ก็แบบเหมือนเดิม ต้นเดือนยังไงเราก็ต้องกักตุนไว้ปลายเดือนแบบไม่มีตังค์ก็แบบเออค้นเอาของเก่ามา react มา create ใหม่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กับกับข้าวป้ายเหลืองนะคะ
คือแบบในห้างเนาะช่วงดึกๆมันจะมีการลดราคาใช่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้มันก็จะมีป้ายเหลืองออกมาค่ะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็แบบกล่องละเก้าบาทสิบบาทก็มีค่ะ ต่อไป
เจ็ด
ร่วมด้วยช่วยกันหารก็คือแบบชวนเพื่อนมึงไปกินข้าวกับกูไหมอะไรประมาณนี้
หารกันค่ะ แชร์แชร์กันค่ะ
ออกกันแชร์ๆกันแบบไปเยอะก็ได้แบบจ่ายน้อยเขาหารกันแบบคนละห้าบาทสิบบาทคนละยี่สิบบาทอะไรกันอย่างนี้ ได้เวลา
แปดได้เวลาจำศีลอยู่บ้าน
แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือแบบได้เวลาจำศีลอยู่บ้านก็คือแบบไม่มีตังค์แล้ว
ต้องอยู่แต่บ้านค่ะ
ต้องอยู่แต่บ้านไม่อยากไปออกไปไหนแล้วเพิ่งสองนาที
อะไรวะ
ยังก็แบบยังไงอะเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่อยากไปป่ะแบบเวลาไม่มีตังค์ใช่
ไม่มีตังค์ค่ะ ก็อยู่ได้แต่ห้องค่ะ
อดค่ะงดค่ะ
เอ้ย งดอย่างเดียวค่ะ
งดค่ะ
ไปซื้อข้าวลดราคาหลังจากกลับจากหอใช่ไหมคะเฮ้ยรู้ดีนี่นะช่วงต้นเดือนอาจจะใช่แต่ช่วงปลายเดือนก็แบบไม่มี
คิดว่าควรลดการเที่ยวผับนะคะ
ก็เออก็น่าคิด
ไปซื้อข้าวลดราคาหลังจากกลับจากผับใช่ไหมคะ คงไม่ใช่ค่ะ ต้องเป็นเฟิร์นนะคะ
มีอะไร อะไรไม่ใช่ มีอะไรอร่อยไหมครับสักยี่สิบบาทโอ้อะไรอ่ะ
งกไปไหมงกไปไหมยี่สิบบาทเนี่ย
งกไปไหมอ่ะอ้วน ช่วงปลายเดือนเราจะพร้อมค่ะใช่ค่ะช่วงปลายเดือนเราจะพร้อมต้นเดือนเราจะอ้วนไปด้วยกันค่ะพี่กบ
ต้นเดือนราชาท้ายเดือนมาหน่อย
เอออันนี้ก็ใช่
ก็ต้องเป็นพี่กบคนเดียวแล้วใช่ปะเนี่ย
ต้นเดือนแบบอยู่กินอย่างพระราชไอในราชวังปะแล้วแบบปลายเดือนมาคือ เหมือนขอทานเนี่ยหงอยหงาจนตอก เพื่อนๆคนไหนแบบมีเทคนิคในการ อ่า การอะไร
การเอาชีวิตรอดช่วงปลายเดือนนะคะ
การเอาชีวิตรอดช่วงปลายเดือนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
แนะนำได้เลยนะคะ
ไก่กับเป็ดอะไรบินเก่งสุดคะ นกค่ะ นกค่ะ
ปัญญาอ่อนแล้ว
ไม่เอา
แนะนำที่ค่ะเหลือหนึ่งร้อยทำไงจะอยู่รอดสิ้นเดือน
ทำไมแมวต้องมีหางคะ
แนะนำที่ค่ะเหลือหนึ่งร้อยคิมมี่
ช่วงปลายเดือนนะคะมาม่าก็สำคัญนะคะ
ก็ต้องมาม่าแล้วล่ะพี่กบ
ช่วงปลายเดือนนะคะมาม่าก็ต้องสำคัญ
กินจนตัวเหลืองแล้วค่ะ ทำไมแมวต้องมีหางคะ ทำไมอ่ะ
ทำไมคนก็ต้องมีขาคะ
เออทำไมคนต้องมีขา
เอาไปกินข้าว
ทำไมแมวต้องมีหางคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนมีเทคนิคบ้างเอ่ยคอมเมนต์มาค่ะ
คิดว่าปลากระป๋องแพงไหมคะ
ถ้าสำหรับปลายเดือนไม่แพง
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงค่ะ อะไรติดฟันพี่ครีมพี่ครีมอะไรติดฟัน
มันไม่มี
วิธีประหยัด
วิธีประหยัดที่สุดจะลงท้ายด้วยคำว่าเพื่อนเช่น
เช่นยืมเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนทุนมากๆเลยนะคะยืมหน่อย
ยืมเพื่อนรักเพื่อน
รักวันละสิบวันละยี่สิบค่ะ
ขอก็ได้
คิด
อะไรกินข้าวเปล่า
ข้าวปลา
แบบกินข้าวเปล่าประมาณนี้ใช่ไหมคะมันก็แบบไม่
สี่นาที
ไม่ขนาดนั้นนะคะ
ไม่ work ใช่ กินข้าวกับปลากับน้ำปลา
กับปลา
โอ้ อันนี้ก็แบบซอฟสุดแล้วกินข้าวกับน้ำปลา เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคอีกคะคอมเมนต์มาเลยนะคะ
ทำไมเมนเมนมณิดานี่ชอบกวนคนอื่นจังคะ
กินแต่มาม่าตัวเหลืองตายแล้ว
กินแต่มาม่าจะเลืองตายแล้วฝนต้องออกไปกินอย่างอื่นบ้างนะคะไม่ใช่แบบกินแต่มาม่าอยู่ห้องเนี่ย
ปลายเดือนไงคะเลยต้องกินแต่มาม่า
โอ้ยก็ต้องแบบขนมปังอะไรอย่างงี้ป่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า